ทองทั้งหัวเลย อย่าเรียกว่าโรงเรียนกินคนให้เรียกว่าโรงเรียนเกือบกินไอยูแต่ว่าหนูไหวตัวทันไม่ได้แอมหนูหรอก ทองทั้งหัวแล้วเนี่ยอะไรคะพี่วิกเตอร์น่าจะงอกหรือเปล่า สีผมปังมากขอบคุณค่ะไอยูคิวหายไปไหนอะ นั่นดิแต่จริงๆแล้วคิ้วหนูมันมีนะเว้ยแต่ หรือว่าหนูควรไปเติมคิ้วอะ อย่า รู้จักวิถีโล้นซ่าปะ แชร์อย่าบูลลี่คิ้วแชร์แชร์ เขาแลกมาอย่าโกรธกัน มีคนแลกมา ฝรั่งที่ไหนมา stream ฝรั่งฝรั่งพูดฝรั่งไม่ได้นี่เรียกว่าฝรั่งหรือเปล่า เรียนหนังสือหนักไปหน่อย
เดี๋ยว ลุกก่อน
ทำไมอ่ะทุกคนไม่เฟี้ยวหรอเราโคตรชอบเออมันไม่เฟี้ยวหรอวะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเหลวได้นะ
เผื่อหนูด้วยค่ะ ข้างหน้านั่นน่ะ เผื่อหนูด้วย
<laughs> เออ
ค่ะ
ไม่ต้อง นอนนอนหน่อยครับพี่หมอขอนอนหน่อยครับดูหน้าหนูดิโคตรเครียดอ่ะเฮ้ยดูไม่ได้ว่ะรับไม่ได้ เขียน อย่าบ่นเดี๋ยวเขียนคิ้วไปก่อนสาวคนนั้นมีแต่คนน่ารักอ่ะใช่แล้วหนูน่ารักมี เคยัง เคยัง เป็นคนคิ้วไม่มี
ยังงงอยู่ไหม
<laughs> เขียนแบบนี้เลย
เจ๊งมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย
มายังคิ้วหนูมายัง คิ้วหนูมายัง สวัสดีค่ะ แค่ดูหน้ามอง พี่ต้นข้าวสวัสดีครับ มีคนบูลลี่หนูว่าไม่มีคิ้วอะครับหนูก็เลยต้องมานั่งเขียนคิ้วอยู่แบบเนี้ย คือจริงๆหนูคิ้วเยอะมากนะทุกคนแต่แบบ เข้าใจใช่ปะพอใจหรือยัง พอใจหรือยัง ทำอะไรก็ไม่เคยพอใจแชทนะเว้ยหนู ซิงอ่ะ อืม เธอชอบเรายังเราเขียนคิ้วให้ดูเลยนะ เธอ ถ้ายังไม่เห็นนี่ต้องเมจิกละเออ คือเอาจริง เอาจริงๆ ถ้าส่องกระจกจริงๆ ก็คือคิ้วโคตรดำอ่ะ เออ เนี่ยผมมัน มันเป็นที่ผมครับ อย่าอย่าโทษใครเลยนะ หนูว่ามันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ โลกมันโหดร้ายไอ้น้อง อืมอืม คิ้วครับต้องใช้กล้องปลาละ เออกล้องปลาต้องเข้าหนูแล้วปะ ปัดปัดหน่อยอะปัดหน่อยอะ ดียัง อืม สวย สวยยัง สวยยัง คิวครับครับไอยูสวัสดีครับ ผมทองทาง ไอ ซี โอ ซี แล้วสวัสดีครับ หายเหมือนเดิม เออ หนูว่ามันเป็นที่ผมมาเลยอย่าว่ากันเลย อุ้ยแต่แบบนี้ก็เท่ดีนะ หนูว่าก็เท่อยู่นะ ของขวัญปีใหม่ เพิ่งมีตังค์เอ้ย ขอบคุณนะคะ ดีสักสามเดือน thank you มากๆเลยค่ะ เข้ามาดูหนูก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่าแล้ว thank you มากๆเลย ลำบากตอนเช็ด ไม่ มันมีที่เช็ดเครื่องสำอางอยู่ทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องโฟกัสคิ้วหนูแค่นั้นแหละ เออ มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าทุกคนไม่โฟกัสคิ้วหนูอะ ไอยูโซคิ้วหนารู้จักปะ ปิดกล้องละ
รอไว้ร้อนนะ
อยากเห็นข้างหลังอะข้างหลังอะเป็นสีดำไง หมอครับหายแล้ว
ครับ
หายแล้วครับ แชทอยู่ไปได้ยัง แชทครับอยู่ไปได้ยัง อยู่ไปได้ยัง พี่แอตต้าอยู่ไปได้ยัง <laughs> ลง stream ไง พี่รอ thank you ไปต่อ เออ อย่า อย่าตัดพอได้ไหม ขอร้อง ก็ตามสัญญาว่าจะ stream ไง
ตันสนใจไม่ไม่ได้ใช่หรอ
อุ๊ย
กัปตันสนใจได้ยินเสียงไหม
หนูไปนอนเถอะยัง หนูมีอะไรจะอวดด้วย วันนี้หนูไปถ่ายรูปมาใช่ไหม
พอจะได้ยินเสียงผมไหม
แล้วก็ หนูเสียใจที่หนูไม่ได้เจอพี่บัส
ฮัลโหล
เพราะว่าพี่บัสตื่นสาย แล้วก็ ก็คือมาสายนั่นแหละทุกคน แล้วทุก แล้วเขาก็ถ่ายรูปกันเสร็จหมดแล้วอ่ะ ก็เลยได้กลับก่อน แล้วก็ไม่ได้เจอพี่บัส แต่ว่าหนูไปซื้อจานที่จตุจักรมา น่ะ ดูดิ เห็นไหม รีบไปจังอะ <laughs> ก็พี่บอกว่า ก็พี่บอกว่าให้ขึ้น stream ไง แล้วหนูก็ขึ้น stream แล้วก็ ก็ขึ้น stream แล้วไง พี่ก็ตื่นเช้าอยู่นะ แต่พี่ไปทำงานไม่ได้ไปทำ ไปทำนูคืออะไรอะ สีผมใหม่น่ารัก แต่ว่าคิ้วหนูไปไหน คิ้วหนูอยู่บน อยู่ใต้ผมค่ะ พี่สาว นี่หนูได้จานใหม่มาด้วย ไม่ได้รีวิวแต่อวดเฉยๆ ที่จตุจักรน่ารักมากเลยอ่ะ ว้า นี่ น่ารักไหม หน้าหนูกับถ้วยอะไรใหญ่กว่ากัน ตอบ หน้าหนูกดหนึ่งถ้วยกดสอง
เสียงฉันไหมได้ยินเสียงฉันไหม ได้ยินเสียงฉันไหม
โอ้ ได้ยินครับ ได้ยินครับ
ได้ยินอ่ะ
ถ้วยกดหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้หนูบอกว่าถ้วยกดหนึ่งใช่ปะ อืมใช่ถ้วยกดหนึ่ง
อันนี้ได้ยินเสียงฉันไหม
นี่หนึ่งกันเต็มเลย เลิศ เออเลิศ สอง สองอะไรหนึ่งจุดเจ็ด มาเป็นทศนิยม ถ้วยใบนี้ราคาเจ็ดสิบบาทอุ๊ยแต่น่ารักจริงๆเลยอ่ะ มันใส่ไหม มันเป็นเซรามิกเนี่ย เห็นปะเห็นปะ สอง สองคือถ้วยใช่ปะ นี่เห็นปะ มันต้มมาม่าทุกคน ไข่ตุ๋นก็ได้ หนูจะ enjoy food ถ้าหนูทำกับข้าวเอง แต่ว่า คงไม่ทำ หนูมีถ้วยหนึ่งอันละ แล้วก็หนูไม่ได้ซื้อแค่ถ้วย <laughs> อะไรขอกินข้าว อยู่กับพี่ไม่น่า ไม่น่านานตกแปลก อุ้ยแล้วก็ เสียงดังนิดนึงนะ ต้องอดทน ดูหนูต้องอดทน สิบล้อชน ก็คงเจ็บอ่ะ นี่ จานใบนี้ยี่สิบบาท ลายโคตรน่ารักอ่ะ ดูดิ จานกับหน้าหนูอะไรอะไรใหญ่กว่ากัน ถ้าเป็นจานให้กด กด กดโอเค แต่ถ้าเป็นหน้าหนูกด เค โอ พี่ เอ็ม เค ขอบคุณหก gift sub นะคะ ขอบคุณสำหรับหก gift sub thank you มากๆเลย เค โอ คืออะไรอ่ะ หน้าผาก ดูดิ นี่เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้หนูมารีวิวนะคะ แต่หนูแค่อยากอวดเฉยๆ ทุกคนอย่าตอบคำถามมั่วๆ ให้ตอบตามความจริง เป็นไง น่ารักปะ เป็นไง เฟี้ยวปะ โคตรเฟี้ยวเลยอะ แต่หนูซื้อ พูดเอง อัน อันนี้ ลูคัสยังงงเลยอะว่าหนูแกะอะไรอะดูหน้ามันดิ อย่างโง่ แมวอย่างโง่ ทุก ทุกคนรู้ไหม เราจะกินกับข้าวอร่อยขึ้นถ้าหากว่าถ้วยมันใหญ่ แต่ว่ากับข้าวมันน้อยเดียวอะที่อยู่ในถ้วยอะ ดูดิ ลายโคตรสวยอะ แต่หนู อุปทาน กินข้าวบ้างนะ เน้นถ้วยใหญ่ทุกคน มันจะอร่อยขึ้นถ้าถ้วยมันใหญ่ แต่ว่าใน ในถ้วยมีกับข้าวแค่นิดเดียวอ่ะ ไม่เป็นแบบหนูหรอครับ ไม่เป็นแบบหนูกันหรอครับ ฮะ ทุกคนไม่เป็นหรอ หนูเป็นคนเดียวหรอ เนี่ย คำถามเดิมครับ ถ้วยกับหน้าหนูอะไรใหญ่กว่ากัน หนูจะบอกให้ดู หนูจะเอาถ้วยใบนี้ครอบหน้าตัวเองนะ มันครอบได้พอดีเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ ถ้วยใหญ่กว่าโว้ย ทุกคน อย่าโกหก อย่าโกหกตัวเอง <laughs> ก็จะให้ดูว่ามันใหญ่กว่าหน้าไง ดู ดู ถ้วยมันใหญ่กว่าหน้าจริงๆ เนี่ย แล้วกับข้าวมันก็จะอยู่แค่ตรงเนี้ยทุกคน ถ้วยใหญ่แต่ว่ากับข้าวที่อยู่ในถ้วยอ่ะ ถึงจะน้อยนิดแต่มันก็จะดูอร่อยขึ้น <laughs> เนี่ยดูนะ ดู ดูนะหนูจะ จะครอบให้ดูอีกทีนึง นี่เห็นปะเห็นไหมทุกคนถ้วยเต็มหน้าเลยอ่ะ ดูดิ โคตรใหญ่อ่ะ นะถ้วยใหญ่กว่าใบแรกอีกนะ แต่ว่าซื้อมาใบเดียว เพราะว่าอยู่คนเดียว ไว้ถ้าอยู่ ถ้าอยู่สองคนก็ค่อยซื้อมาเยอะๆ แมว แมวยังชอบถ้วยที่หนูซื้อมาเลยอ่ะทุกคน แต่หนู แล้วก็เขาให้ขายอย่างเดียวเสร็จเอง <laughs> ดูดิ แมวหนูยังงงเลยอ่ะ ถ้วยเมื่อกี้ซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืมดู แต่อันเนี้ยลายนี้ก็น่ารัก อุ้ยสีที่หนูชอบเลยอ่ะ สีเหลืองอ่ะ ใหญ่ขนาดนี้ลูคัสได้เข้าไปนอน เออ ถ้าลูคัสเข้าไปนอนหนูจะถ่ายรูปส่งไปให้ดูละกัน ดูดูดูลูคัสยังชอบอ่ะ สงสัย นี่ นี่ดูดิ เป็นไง ดูดิ จานก็พอๆกับหน้าหนูอ่ะ ดูดิ สีสวย สีสวย ทำยังไงดี ถ้าเอาวางไว้ตรงนี้แมวมันจะเอาไปแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อจานมาสองใบแล้วก็ซื้อถ้วยใบเล็กมาหนึ่งใบใหญ่มาหนึ่ง แล้วก็ซื้อช้อนมาด้วย พี่ดิวขอบคุณนะคะ ขอบคุณรีซัมหกเดือน หนู stream จี ที เอ นะทุกคนแต่แบบแค่อยากอวด ไม่ได้รีวิวถ้วยแต่อยากอวดเฉยๆว่าซื้อมาชามสลิม ชามอะไรมันคือจานด้วยที่สีเหลืองอ่ะ จะด่าหนูก็ด่ามั่วๆนะเว้ย พี่ต้องบอกว่าจานสลิมไม่ใช่ชาม มันแกะยังไงล่ะเนี่ย ซื้อซื้อ ซื้อซ่อมมาด้วยอยู่คนเดียวแต่ซื้อหลายอันทำไมอ่ะ ใช้แล้วทิ้งอ่ะ รู้จักปะ นี่ซ่อมนะไม่ใช่กระดาษทิชชู่ที่จะใช้แล้วทิ้ง แต่ผมจะทิ้งอะใครจะทำไม เลยจ้ะ <laughs> แม่งหนู หนูพูดไปเรื่อยนะเว้ย เงินมันเหลือนะอืม ดูดู ทำไมอ่ะ ก็อยู่คนเดียวอะครับ แต่ว่าซื้อมาเยอะ เพราะว่าใช้ทีนึงก็ทิ้งเลย ยิ่งกว่าทิชชู่อ่ะ <laughs> พี่แมงปอแม่งพูดความจริงนะเว้ย เงินมันเหลือ อืมเลยเกินจริง ดูไว้ ทำหน้าอารมณ์จอย นี่ดู ดู ดู ดูดิ ดู ดูซ่อมนะคะ ความสวยงามนี้ ถามว่าทำกับข้าวกินเองไหม ไม่อะ สั่งเหมือนเดิม ป๊ามา ใช่หรอ ป๊า stream แล้วเหรอครับ ทุกคนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนอะ ขี้เกียจล้าง ดองไว้ได้ห่างสักสามวัน อุ๊ย อยากกินสายใหม่ อุ๊ย อ้าวมัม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 ค่ะ ป๊ามาจริง พี่อาร์ตดูดิ วิถีคนคนรวยอ่ะเขาหนูซื้อซ่อมมาหนูอยู่คนเดียวแต่หนูซื้อมาหลายอันเพราะว่าหนูใช้แล้วแล้วก็ทิ้งเหมือนกระดาษทิชชู่ เป็นไง คนบ้า <laughs> หนูอยากเลยหนูอยากเลย ซื้อซ่อมไป เฮ้ย มีซ่อมก็ต้องมีช้อนดีของมันคู่กันทุกคน หนูซื้อช้อนมาด้วย ฮัลโหล
อ้าว
รอพลาสติกไปไหนอะ
พี่อะ
หน้าดำดาดี้ดีดิดาดา
แช่น้ำอะแช่น้ำกับไอยูอะ
ป๊าป๊าดูหนูสิครับ
ไอยู
ป๊าป๊าไม่มาอายุก็ไม่มาเวลาไม่ตรงกันโอ้แมวโคตรแย่งซีนอ่ะทุกคน
ล้างนานแล้วนะคนอื่นเขาจะใช้ต่อนะ
นี่ เห็นไหม อยู่คนเดียว แต่ว่าซื้อช้อนมาหลายอัน วิถีคนรวยอะเนาะใช้แล้วทิ้ง หรือว่าเธอจะมาเป็นของที่เราใช้แล้วทิ้งอะ <laughs> อยากเล่นนะอยากเล่นนะ เติมเติมปากหน่อยจืดไปนิดนึง ป๊าป๊าอย่าแซวกัน ขี้เกียจล้างเลยดูออก พี่ อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นครับ แมวคนยังซีนเลยอะทำยังไงเนี่ยเติมคิว หนูมีคิวเว้ย เนี่ย เติมจนไม่รู้จะเติมยังไงแล้ว <laughs> เออสรุปก็ ใช้ซอซอช้อนพลาสติกที่เขาให้มาเพราะว่า วิถีคนขี้เกียจนะครับ เราจบจบด้วยวิถีคนขี้เกียจ ก็คือขี้เกียจล้างก็เลยไม่ใช้สุดท้ายหมด พอจบการ จบการอวดเพียงเท่านี้ ช้อนกับส้อมรวมกันแล้วอันละสามร้อยบาทเลยนะ ทุกคน ช้อนพลาสติกซื้อยี่สิบบาทได้ตั้งหลายอันอ่ะ หนูหลวมตัวเองอ่ะ โทษใครก็ไม่ได้อ่ะ ไฮฝรั่งว่าไง ว่าไง ระวังแมวทำชามตกนะ เออ นั่นดิ แล้วก็มันโคตรแย่งซีนเลยนะเว้ย โดนหลอกหายแล้วอ่ะ ทรงเนี้ย พี่แมงปอ ร้านค้าหลอกหนูไม่เท่าพี่หลอกหนูหรอกนะ ยี่สิบบาทเยอะแยะ เออจริง ทำไมวันนี้พูดเนิบเนิบแปลกๆ หนูลง stream ได้ยัง รีวิวชีวิตวันนี้จบแล้วอ่ะ เอาจริงๆนะวิ่งหนูจะบอกว่า เอาผมลงก็เหมือนคนไม่มีคิ้ว พอเอาขน โอ๊ยเอาขน เอาผมขึ้น <laughs> ก็เหมือนคนหัวเถิก หนูเลือกอะไรได้บ้าง ฮะ หนูเลือกอะไรได้บ้าง พี่ต้นน้ำขอบคุณนะคะ เนี่ยหนูเลือกอะไรได้บ้างอ่ะ เอาลงก็ไม่มีคิ้ว เอาขึ้นหัวก็เถิก ชีวิตมันไม่ง่ายเลยอ่ะทุกคน